ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ก่อนเนาะราคาผักนี่สิคิดว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ บอกให้แน่นอนมันบ่แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ราคาผักตอนนี้สิบ่โลละ100อยู่บ่จ้ะ ช่วงนี้ตอนนี้เด้นี่
คิดว่าเนาะ
จ้ะ
น่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่ามันขึ้นลงกันเป็นชั่วโมงเลย
ประมาณ แม่น
โอ้100นี่ โอ้ได้บูย้อนอยู่เด้พี่ เนาะ
จ้ะ
ราคา100บ่กี่ไร่นะครับพี่น้องครับ ในช่วงที่ภาวะฟ้าตกฝนลง ผู้เพิ่นปลูกผักส่วนมากเพิ่นก็สิมีปัญหากัน เรื่องผลผลิตบ่ค่อยได้เนี่ย ควบคุมระบบน้ำบ่ค่อยได้ แล้วบัดนี้เฮาได้จังไดครับโลละ
โลละ10 บาท
เฮาเป็นผู้เก็บได้โลละ 10เจ้าของสวนก็ได้อีก90
จ้ะ
บาทเนาะ คันว่า 100เด้
ถ้าเหมาสวนนี่ก็คือขาดโตไปเลยจ้ะ สมมุติว่าแปลงนี้ ได้ตันหนึ่งจั่งซี้
ครับผม
เพิ่นเหมา30,000 40,000ก็ช่างเพิ่นเพิ่นสิได้เงินแสนก็ช่างอั่นเถ้าแก่น่ะ
ครับผม สบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มมาอีกแล้วครับ โอ้โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงมาเบิ่ง พี่น้องเกษตรกรเฮา นะครับปลูกผักปลูกมี ช่วงหน้าฝน นะครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเรื่องเล่าของการเก็บผลผลิต นี่เพิ่นเอิ้นว่าผักชีหอมนะครับ พิกัดสวนพิกัดแปลงพี่น้องครับอยู่บ้านโคกลาดนะครับตำบล หนองไห้ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้อนี้บุคคลต้นเรื่องได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพี่อนะครับผู้สิ ให้ข้อมูล อุ้ยแดดกับพ่อแดดพี่น้องเลย นะครับพี่อครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นผักชีหอมเนาะ
จ้า
ช่วงหน้าฝนนี่มีปัญหาบ่ครับเรื่องเขาปลูกผักนี่ไหมพี่น้องบ้านเฮา เป็นจังได
มีอยู่จ้ามันก็ บ่เกิดดีปานใดล่ะมัน ฝนตกมามันก็ยุบ ตายไปนำ มันก็ขึ้นอยู่กับดิน
เพราะว่าส่วนมากเห็นพี่น้องเฮาผู้เพิ่นปลูกผักเพิ่นว่าฮอดหน้าฝนมามักสิบ่ค่อยได้ผลปานใดว่าซั่น
จ้า
บัดนี้ในช่วงมามันเฮ็ดยากๆจังซี่แหมครับพี่อ๋อมัน ราคามันสิบ่ดีอยู่ติครับ
มันก็แล้วแต่ตลาดอีกล่ะจ้ะ
แล้วแต่ตลาด
แม่น
อันนี้เฮาส่งตลาดอุดรเมืองทองพุ่นแม่นบ่
จ้าส่งเมืองทองนี่ล่ะ
ชื่อตลาดหยังก็คือ เมืองทองเจริญศรีอุดรธานี
จ้า
นี่ครับ โอ้เบิ่งพี่น้องครับเพิ่นก็สิเอามาใส่ มัดใส่ลักษณะนี้ไว้ บัดนี้เฮามาเก็บจังซี่ เป็นจังไดบัดนี้ครับเฮาได้ เอาง่ายๆว่า ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ก่อนเนาะราคาผักนี่สิคิดว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ บ่ให้แน่นอนมันบ่แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ราคาผักตอนนี้สิบ่โลละ100อยู่บ่จ้ะ ช่วงนี้ตอนนี้เด้นี่
คิดว่าเนาะ
จ้ะ
น่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะว่ามันขึ้นลงกันเป็นชั่วโมงเลย
ประมาณ แม่น
โอ้100นี่ โอ้ได้บู้ย้อนอยู่เด้พี่ เนาะ
จ้ะ
ราคา100บ่กี่ไร่นะครับพี่น้องครับ ในช่วงที่ภาวะฟ้าตกฝนลง ผู้เพิ่นปลูกผักส่วนมากเพิ่นก็สิมีปัญหากัน เรื่องผลผลิตบ่ค่อยได้แน่ ควบคุมระบบน้ำบ่ค่อยได้ แล้วบัดนี้เฮาได้จังไดครับโลละ
โลละ10 บาท
เฮาเป็นผู้เก็บได้โลละ 10เจ้าของสวนก็ได้อีก90
จ้ะ
บาทเนาะ คันว่า 100เด้
ถ้าเหมาสวนนี่ก็คือขาดโตไปเลยจ้ะ สมมุติว่าแปลงนี้ ได้ตันหนึ่งจั่งซี้
ครับผม
เพิ่นเหมา30,000 40,000ก็ช่างเพิ่นเพิ่นสิได้เงินแสนก็ช่างอั่นเถ้าแก่น่ะ
ครับผม ก็คือว่าเหมากันขาดไปเลย
เหมาขาดโตไปเลย
ให้ซ้ำนี่ละให้100นี่ละ
จ้ะ
แล้วก็เฒ่าแก่ก็ไปสู่ราคาตลาดเอา
บ่จ้ะไทสวนนี่จ่ายไทสวนนี่สมมุติว่าแปลงนี้35,000จั่งซี้
โอ้
ราคาผักสิขึ้นสิลงก็ช่าง เถ้าแก่ก็ให้จ่ายตามที่เหมาไปแล้ว
โอ้ก็สิคือบ้านผมซื้อมันกันตัวสันพี่ว่าครับเหมาสวนเลย
จ้ะ
เอาข่อยให้เจ้าเท่านี้เจ้าเอาบ่
จ้ะแบบเดียวกันนั่นล่ะกับเหมามัน
แล้วบาทนี้ เหตุการณ์ทั้งหน้าสิเป็นจังไดกับไปลุ้นกันเอาอีกเทื่อนึงผู้เฒ่าแก่เพิ่นมาเหมาวันเถอะ
จ้ะ
เฮาก็เป็นลูกทีมเพิ่น
จ้ะ
นำมาเก็บผลผลิตนะครับ แปลงนี้ สั่นบ่นี่พี่ออซ้ำนี่ถือว่าสั่นบ่ครับ
บ่สั้นล่ะจ้ะมันอยากยาวแล้วนี่
แม่นบ่
จ้ะ มันเป็นตอสองแล้วนี่ รอบแรกมาเก็บแล้วอันนี้เก็บรอบสองเด้นี่
โอ้อันนี้เป็นรอบสอง
จ้ะ
เบิ่งกับปู เป็น
นี่มันเป็นเขาเอิ้นตอสองแล้วนี่
อยู่รอบนี้กะว่าสิได้หลายปานใดนี่พี่เพิ่นตีไว้หลายปานใดจักตัน
แปลงนี่บ่จ้ะ
ครับผม
เพิ่นตีตันหนึ่ง
เพิ่นสิมาเก็บเอาผักยามใดบัดนี้ผู้เพิ่นสิเอาไปตลาดนะ
5 โมงแลงก็ ลูกน้องนี่แหละจ้ะเอาไปส่ง
โอ้
ฮอดเวลาก็เลิกก็ล้างผักไปส่งเถ้าแก่
โอ้ โอ้เฒ่าแก่ก็สำบายเด้อล่ะเนาะ
จ้ะ
วางแผนอย่างเดียว
เถ้าแก่ก็มีหน้าที่ไปหาผักไว้ให้ลูกน้องเพราะว่าลูกน้องบ่ขาดมือบ่ขาดงาน
ลูกน้องก็ มีรายได้ทุกมื้อ
จ้ะ จ้ะ
เบิ่งครับพี่น้องครับมัดสิประมาณนี้
ถ้าเราเฮ็ด
อันนี้เฮามัดก็บ่ได้กะว่าจักโลจักขีดดอกเฮามัดเพราะเก็บง่าย
จ้ะ กะประมาณเอากับมือเรานี่ล่ะ เพราะเวลาเพิ่นไป ขายนั่นเพิ่นก็ขายเป็นกิโลอยู่แล้วขายเป็นถุงอยู่แล้ว
บัดนี้ตอนเฮาสิเอาไปตลาดนี่เฮาได้นอกน้ำแข็งบ่พี่
นอกอยู่จ้ะ นอกน้ำแข็ง
นอกน้ำแข็งอีกรอบนึง
จ้ะ
ใครอยู่นะครับพี่น้องครับบ้านรูปหวายเฮานี่ก็บ่ได้ไกลตลาดปานใดเด้เนาะพี่น้อง
จ้ะ
เขาอุดรนี่จักโลเนาะ
บ่20กว่าโลอยู่บ่จ้ะ
เนี่ย20กว่าอย่างมันหมานว่าเก่งๆก็สิ30เท่าละไป
20 กว่าโลอยู่ จ้ะ
ตีเพื่อ
บ่ไกลดอกตลาด
เบิ่งนะครับพี่น้องเฮาก็มาเก็บ โอ้ คันแม่นว่า มันเฮ็ดยากมันก็อยากเป็นราคาอยู่เนาะ
จ้ะ
บางช่วงก่อนนะครับพี่น้องครับมีมาไทยรู้สึกว่า ราคาบ่ค่อยได้ปานนี้เด้
มันแล้วแต่ช่วงไหมจ้ะ ถ้าผักน้อยผักบ่ค่อยมีผักเฮ็ดบ่ได้ผัก ขาดตลาดจั่งซี้ก็ขึ้นราคาก็ขึ้น
ช่วงนี้ทางบ้านเฮานี่เฮ็ดหน่อยลงบ่พี่คือจังใด
เฮ็ดผักบ่จ้ะ
ครับผม
บ่น้อยแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่า คนสิมีน้ำมี ดินเฮ็ดบ่ ลางคนก็เฮ็ดสลัดส่วนหลาย
เพราะว่า ซุมนึงก็เจ้าเฮ็ดไร่นาเลยแหมผมว่า
แม่นอยู่จ้ะช่วงหนึ่งหั้นมันเฮ็ดไร่นาได้บัดนี้คนก็เฮ็ดนาแล้วมันก็เลยขาด ส่วนหลายก็สิเฮ็ดทั้งไร่จั่งซี้ แต่นี่เพิ่นก็แบ่งเฮ็ดทั้งไร่ทั้งนาเดะนี่ทางนั้นเฮ็ดนาทางนี้เฮ็ดผัก
โอ้อันนั้นก็เป็น คะน้าที่นั่นพี่เห็นบ่
จ้ะ นั่นแม่นแปลงคะน้า
อันนั้นก็ใกล้แล้ว ใกล้สิได้เก็บแล้ว
อันนั้นก็ซีหอมคือกันของเฒ่าแก่หนึ่งอีกต่างหาก เขาเจ้ามาเฮ็ดแต่รอบเช้าแล้วเฒ่าแก่นั่น แล้วแต่ช่วงผู้ลางคนเฒ่าแก่จั่งหนึ่งก็ไปช่วงเช้า เฒ่าแก่จั่งหนึ่งก็ไปช่วงบ่าย
บาดนี้ การที่เฮาสิเก็บจังซี่อายุเพิ่นเท่าใดกว่าครับขวบมัน ขวบเฮาสิได้เก็บพอดีพอดีนี่แหมคันสมมุติว่าเก็บเทื่อแรกนี่จักมื้อ
28 มื้อถึง30
ต่อสองก็ซ้ำกัน
ต่อสองก็ถัดมาอีกจาก ต่อแรกสมมุติว่าต่อแรกเราเฮ็ด3 มื้อแล้ว เราก็ใส่ปุ๋ยไว้ แล้วก็มาเก็บอีกต่อสอง
ประมาณจักมื้อต่อที่สองนี่คิดว่า
ใส่ปุ๋ยบ่เกิน3 มื้อจ้ะก็เก็บเลย
โอ้ย โอ้ยตัวสองนี่ขึ้นเร็วครับ
ไก่มันเขียว ไก่มันเขียวบ่แม่นว่าต่อสองแบบนั้นเด้อจ้ะเฮาลกไปสมมุติว่ามันหนาจั่งซี้แม่นบ่
ครับผม
เฮาหนาเฮาก็หย่อนออกให้มันได้ห่าง
โอ้มันสิเป็นต้นน้อยต้นน้องที่ซ้อนขึ้นมาวันเถอะ
จ้า
มันรอที่ขึ้นมาอยู่แล้วแต่มันใหญ่บ่ทันกันซื่อ
เฮา แม่น จ้าเฮาก็เอาต้นใหญ่ออก จงต้นน้อยไว้แล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วเฮาก็มาหลกต่อสองมันสิเป็นต่อสองนั่นนะ
โอ้จังได้เอื้อนต่อสองวันเถอะ
จ้าบ่แม่นว่าหลกแล้วเอามาเอาปุ๋ยมา
<laughs>
เป็นต่อสองเด้
ว่ามันสิเป็นคืออ้อยติ
บ่แม่นอ้อยเดะ
<laughs> ได้สองตัวนี่แล้วเลยแม่นบ่ครับนี่แม่นบ่
จ้า หอยลางปลาเพิ่น จงไว้ได้ละได้ฮอด3ต่อพู้นแหล้วลางปลา
ก็แล้วแต่สภาพดิน
แล้วแต่สภาพดิน
ขี้ไก่ก็สิบ่ใส่ซ้ำๆกันบ่ครับแม่นบ่
ส่ำกันล่ะขี้ไก่
ไร่หนึ่งก็สิบ่เป็นร้อยสอบคือกันอยู่บ่
จ้าส่ำกันล่ะขี้ไก่เว้าเรื่องใส่ขี้ไก่น่ะ แต่นี่เห็นบ่ผักยังยุบตายอยู่นี่
มันร้อนบ่ครับเพิ่นเป็นน้ำอีหยัง
มันร้อน ร้อนอากาศมันร้อนฝนตกแล้วมันก็ร้อน หนึ่งน้ำฝน แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเรารดบ่ได้จั่งซี้มันก็ยุบ
เป็นคือหากมันเน่าบ่พี่
จ้ะรากเน่าล่ะเพราะว่า มันนั่นร้อนเบิ่งมันบ่แม่นดินเนาะมันเป็นหินปน
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อ
มันเป็นหิน
ก้อนหินคักๆเด้นี่
มันเป็นหินส่วนหลายมันก็เลยร้อนก็เลยลวก
ก่อนเฮาสิลกนี่เฮาก็ต้องรดน้ำซะก่อน
จ้ะรดน้ำซะก่อนให้มันดินเปียกๆเราค่อยสิรกได้ ถ้าเราบ่ได้รากจั่งซี้มันก็บ่มีน้ำหนักเดะจ้ะนี่
แต่ว่าส้มซื้อไปหาลางคนเขาเจ้าก็แยกต้นไปใส่อันนึงเอาหากไปใส่ต้มใส่นั่นได้เด้ครับมันบ่
จ้ะ
เป็นผักบ้านเฮานี่ใส่ได้หมดซุแนวนะครับพี่น้องครับเบิ่ง สภาพอันนี้ต่อสองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับยังเป็นเงินอยู่อู้โลละ100ครับผม วันนี้แล้วคันฝนสิมาเร่งๆอาจสิมีการขึ้นราคาอีกได้เนาะพี่น้อง
จ้ะ
เป็นไปได้นะครับ ทีมงาน มาเก็บนี่ก็เรียกได้ว่ามีรายได้ทุกมื้อเพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็ ไปหาสวนหาแปลงไว้
จ้ะ
เบิ่งครับพี่น้องครับก็ใส่เข่ง รอบแรงนี่ก็ส่ง เข้าตลาด
จ้ะ
ห้างบุญก็สิแม่นแล้ว
4 โมงแลงก็แม่นล้างผัก ยัดใส่เข่งใส่รถไป ส่งเถ้าแก่
โอ้
ยาม
ให้ว่า หมดปีแม่นบ่พี่ผู้เฮาเป็นลูกทีมเพิ่นนี่มีงานอยู่หมดปีแม่นบ่
จ้ะ ว่าบ่ค่อยขาดงานดอก
สิเป็นฝนเป็นแล้งเป็นหนาว
แม่นแม่นปลูกได้ตลอด ผู้เขาเจ้าปลูกเขาเจ้าก็ปลูกตลอดผู้หนึ่งบ่ปลูกก็ผู้หนึ่งปลูก
โอ้
ผู้เฮ็ดได้ผู้เฮ็ดบ่ได้คือกันล่ะจ้ะอั่นเฮ็ดผักก็ได้
แสดงว่าบ้านเฮานี่ก็ มีรายได้ ตลอดเด้ล่ะครับแม่นบ่
จ้ะ คนบ่เรียกงานบ่อึดดอกงานเฮ็ดแถวบ้านนอก
โอ้แม่นอีหลีครับ ปากขึ้นอยากไปแต่กรุงเทพ
<laughs>
ไปกับปานสิบ่รับจ้างเขาคือเก่า อันนี้เฮาอยู่กับบ้านเฮาเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
พาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับอันนี้ผักชีหอม โลละ100พี่น้องเอ้ยดีใจน้ำพี่น้องเกษตรกรเนาะ นะครับให้ได้ราคา อีกจักหน่อยก็สิบ่ว่าผักประเทศจีนเขามาแซงอีกบ่พี่
มันก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ล่ะจ้ะ
ผู้เขาเจ้าค้าขายเนาะมองได้ถือเขาเจ้าก็สิเอามาทำกำไรเนาะ
แม่น
เขาเจ้าบ่ได้ว่าเลยโอ้ยเหลือตวนพี่น้องบ้านเจ้าของเพิ่นบ่ว่าเด้
บ่ว่าแหล้วพ่อค้าเนาะทางใดถูกเขาก็เอาทางนั้นแหล้ว
โอ้ยไปลบไปฆ่าไปฆ่าไปตัวคือเพิ่นว่าหั่นแล้ว เนี่ยเอาจังใดก็ เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งกันนะครับวิถีเกษตรกรพี่น้องเฮา ชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับผู้เพิ่นปลูกผักช่วงนี้หน้าฝน นะครับผมเรื่องเล่าของผลผลิตอาจสิลดลงเรื่องเล่าของการตลาด รายได้นะครับราคาพืชผักก็อาจสิดีขึ้นแน่จักหน่อย ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับผู้ที่เฮ็ดอยู่บางคนก็เลิกนะครับเพราะว่าเพิ่นใส่พื้นที่ ไร่นาเนาะพี่น้องแม่นบ่
จ้ะส่วนมากสิเป็นไร่นาหว่างกี้นี่
ไปเฮ็ดไร่นาแล้วก็แม่นแล้วตัวบัดนี้พอสิดำนาก็เรียบร้อยดี
โละจ้ะ
หมด ก็ต้องเฮ็ดนานะครับแต่ว่า ซุมจังซั่นเขาเพิ่นสิว่างามมันหยังบ่พี่ฮะ
งามแล้วจ้ะ
เนาะ
มันมีขี้ไก่เดะมีฝุ่นมีปุ๋ย
มันขี้ไก่ <laughs> ตั้งแต่จังปลูกหอมใส่ไร่นาจังซี่เนาะจังปลูกผักซุมจังซี่นะครับพี่น้องครับเวลามาดำนานี่ว่าผมว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกดอก
จ้ะ
สิเขียวบักขนาดแต่มันสิเป็นหน่วยบ่ล่ะฮะ มันสิเป็น <laughs>
ฮอดเนี่ยก็ใส่ปุ๋ยหมากคือเก่าล่ะจ้ะเฮ็ดนาก็ได้
เนาะ จังได๋ก็ได้เตรียมคือเก่าแต่ว่าปุ๋ยแพงอัศจรรย์พี่น้องเอ้ยเอา สู้กันไปพี่น้องบ้านเฮา นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ สมมาพาควรคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ